สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเราก็ยังอยู่กันที่ Cyprus แต่วันนี้มีความพิเศษตรงที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเดินเล่นในเมืองหลวงนั่นก็คือเมือง Nicosia ค่ะขับเข้ามากันก็เกือบจะซวยแล้วนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าตรงนี้เป็น border ทหารเขาไม่ให้
ยังไม่ยอมเลิก
ถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอค่ะ
ความพยายาม
เพื่อนๆที่สนใจทางด้านวิชาสังคมหรือประวัติศาสตร์ก็อาจจะพอทราบนะคะว่าในเมืองหลวง Nicosia เนี่ยจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะก็คือ ฝั่งทางเหนือเนี่ยจะเป็นของตุรกีแล้วก็ฝั่งทางใต้จะเป็นของกรีกนะคะ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ นั่งรถมา ไม่รู้ว่าตรงนั้นเขาห้ามถ่ายรูปนะคะ เกือบแล้ว เกือบโดนยิงแล้ว แปลกดีค่ะ เป็นเมืองที่ดูลึกลับลึกลับดี
เวลาเราจะไปเที่ยวที่เมืองนี้เราสามารถเยี่ยมเยียนได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะซึ่งก่อนจะข้ามไปทางฝั่งตุรกีเนี่ยเราก็ต้องผ่าน border โดยที่มีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะอยู่ตรงกลางแล้วก็คอยตรวจพาสปอร์ตของเรากับวีซ่าค่ะเราถึงจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้
ในขณะนี้เราอยู่ฝั่งกรีกและเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเรากำลังจะไปที่ border เพื่อจะเข้าไปฝั่งตุรกีกันค่ะ
เป็น เหมือนหมู่บ้านที่ แปลกนะคะ คนเยอะแยะเลย แต่ธุรกิจมันก็ เจ๊งไปหลายที่นะ ไม่รู้จะพูดเบาทำไมเนาะ <laughs> เห็นไหมคะ ธุรกิจเขาก็เจ๊งไปหลายจุด นี่สวยจัง ดูสิ Pull and Bear เริ่มมีอะไรให้เห็นสวยๆแล้วค่ะ นี่ gift shop ค่ะนางแบบเยอะเลย มีแมคโดนัลล์ด้วย <laughs>
So this is the street. Turkish border, so maybe we go this way and then
เอาอะไร
แม่มีไอโฟนอะไร
iPhone 8 Plus แม่มีเยอะแล้ว มีอีกอันนึงยังไม่ได้ใช้เลยลูก
ทำไมแม่ซื้อไอโฟนทำไมแม่มาซื้อซัมซุง
ถนนนี้ก็น่าสนใจนะคะ มีกาแฟร้านขายเสื้อผ้ามือสอง เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง ใครเนี่ย Hello ใคร
โอเคมัน
<laughs> สวยไหม สวย ไหนพี่ Thank you. โอ้ไม่ค่อยกินเลยให้พ่อชิมนิดเดียวนะ
กิน
แล้วให้พ่อ
หวาน
อันนี้ฝั่งอะไรนะพี่ ตุรกีเหรอ ตุรกี side Good, just too sweet but good. Patrick hungry if you can find something.
Thing is, we are moving away from the border now. You see the
I know, just remind you. เหมือนจตุจักรเหมือนกันนะเนี่ย Left, left, keep left.
ลอง
นี่เดี๋ยวลุงชนนะ ลุงขับรถชนเลยนะ
ไม่ลืม
ไปแล้ว
เอาคน
อุ้ยมีวูสวยด้วย
เดินกันไปสักพักก็เจอร้านอาหารร้านหนึ่งก็เลยหาอะไรให้พาทริกทานกันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ไปกันต่อค่ะ
What? Če si rekel zabita.
พี่ไล
What? How dare
ไล
you?
ร้านผัก
ตลาดแห่งนี้นะคะก็จะเป็นตลาดที่มีทั้งผักผลไม้ เสื้อผ้าของหวานแล้วก็มีศิลปะภาพเก่าๆนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าฮันนี่ไม่สามารถเอากลับมาที่สโลวีเนียได้นะคะ เนื่องจากว่ากระเป๋าเนี่ยมันมีปริมาณพื้นที่จำกัดค่ะ ก็เลยได้แต่มองแล้วก็ชมความสวยงามของภาพเหล่านี้นะคะ
โอ้โหลุงซิ่ง
Nangau.
หืม
Nangau.
นี่มีพันด้าด้วย
No.
<laughs>
No, no, no.
เสื้อพันด้า
แม่ดูนี่
<laughs> เวีย แปลก พี่ผู้หญิงคนนี้มองพี่อยู่
Why bullying me? Why bullying me?
โอ้ยเสื้อผ้าขายเยอะเลยลูก ร้อนค่ะ เดินกันมาได้เสื้อกัน2ตัว กางเกง1ตัว พี่กับน้องด้วยเสื้อ กางเกง ไปแล้วชนตูดชนตูด ตึกที่นี่จะดูเก่าๆนะคะ น่าหวาดเสียวว่ามันจะร่วงลงมา เดินกลับมาที่เดิม ด้วยความมั่นใจว่าจะไม่หลง กลับถูกไหม ร้อนแล้วสิ So beautiful.
ขากลับนะคะเราก็แอบเดินหลงกันนิดหน่อยค่ะ
มาสัก
<laughs> เพราะว่าจำทางกันไม่ได้ค่ะว่าตรงไหนที่เดินไปที่จอดรถนะคะ กว่าจะหาที่จอดรถกันเจอก็เล่นเอาทั้งเหนื่อยทั้งร้อนกันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้ยหาที่จอดรถกันร้อนเลยค่ะ เจอแล้ว
สำหรับทริปแรกของวันนี้ก็จบลงด้วยดีนะคะ เหนื่อยร้อนนิดหน่อยแต่ก็ได้เปิดโลกกว้างค่ะ ทั้งสวยทั้งตื่นตาเลยนะคะ
Pa kam pa zdaj tule na tem parkingu?
แล้วเดี๋ยววิดีโอคลิปหน้าเราก็จะไปกันต่อที่ Phapos นะคะ ซึ่งเป็นที่ที่เราเช่าอพาร์ตเมนต์เพื่อจะอยู่ที่นั่นจนกว่าเราจะกลับบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมกันเลยนะคะว่าอพาร์ตเมนต์สวยและน่าอยู่ไหม แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจที่ Phapos บ้างค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึง Phapos แล้วนะคะ ก็มาที่พักกันเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นอย่างนี้นะ ตามมานี่ไปดูด้วยกันเลยค่ะ
เป็น kitchen นะคะ kitchen ปิ้งขนมปัง มีโต๊ะ มี living room มี balcony กับ swimming pool พาทริก ปาโค พาทริก ไม่เห็น ไปดูห้องนอน ห้อง จะมีตรงนี้เป็นห้องนอน เตียง 2 ห้องนี้เป็นห้อง คู่
พอถึงที่พักแล้วทุกคนก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเลยค่ะ
แล้วก็ห้องน้ำ
เด็กๆกับพ่อเขาก็ไปเล่นน้ำกันเลยเพราะว่าร้อนมาก ส่วนฮันนี่ก็เดินชมห้องพักนะคะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามชมกันต่อนะคะ ว่าวิดีโอคลิปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนกันสำหรับวิดีโอคลิปนี้ฮันนี่ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย